สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รัฐบาลทหารของเมียนมารายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 226 คน และสูญหายอีก 77 ราย หลังจากที่มีฝนตกหนักจากพายุไต้ฝุ่นยางิ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักในหลายพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยโฆษกรัฐบาลนายซอมินตุนได้กล่าวผ่านทางสถานีโทรทัศน์ MRTV ของรัฐว่า ขณะนี้มีประชาชนพลัดถิ่นอย่างน้อย 320,000 ราย ท่ามกลางรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการเพื่อทำการกู้ภัยและฟื้นฟูอย่างเต็มกำลัง สำนักงานประสานงานกิจการมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ OCHA เปิดเผยว่าฝนที่ตกจากพายุได้ส่งผลกระทบต่อเมืองหลวงเนปิดอร์รวมไปถึงเขตมันทะเล มาเกล และพะโค รวมไปถึงทางตะวันออกและใต้ รัฐมอญ รัฐกะยา และรัฐกะเหรี่ยง โดยมีการรายงานว่าขณะนี้ภาคกลางของเมียนมาได้รับผลกระทบมากที่สุด โดยมีแม่น้ำและลำธารหลายสายไหลลงมาจากเนินเขา อีกทั้งยังต้องเผชิญกับเหตุดินถล่มเพิ่มขึ้นท่ามกลางสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดโดยสื่อของรัฐยังรายงานอีกด้วยว่าเขื่อนทั้ง 5 แห่ง องค์พระเจดีย์ 4 องค์ และบ้านเรือนมากกว่า 65,000 หลัง ถูกทำลายจากน้ำท่วมทั้งหมด อย่างไรก็ตามประชากรเมียนมาจำนวน 1 ใน 3 จากจำนวนทั้งหมด 55 ล้านคน ยังคงต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่หน่วยงานบรรเทาทุกข์หลายแห่ง เช่น คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ยังไม่สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่หลายแห่งได้ เนื่องด้วยข้อจำกัดในการเข้าถึง และความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอีกด้วย